ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองงูเห่า เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงอยู่ได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช จากวารสารชัยพัฒนา ประวัติของโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองงูเห่าตั้งอยู่เลขที่ 222 หมู่ 9 ตำบลหนองฝ้าย อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี มีเนื้อที่ประมาณ 17 ไร่ โรงเรียนบ้านหนองงูเห่า ก่อตั้งขึ้นโดยความร่วมมือของชาวหมู่บ้านหนองงูเห่า โดยพิจารณาเห็นว่า ในท้องที่หมู่บ้านหนองงูเห่า มีเด็กที่จะต้องเข้าเรียนตามพระราชบัญญัติประถมศึกษาในปี 11 จำนวนมาก จึงได้รวบรวมข้อมูล และดำเนินการขอตั้งโรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านหนองงูเห่า เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้อมูลครูและบุคลากร บุคลากรของโรงเรียนบ้านหนองงูเห่าประกอบด้วย 1. นายธวัชชัย สัสดีทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา 2. นางภัคธดาเพชรธนาพัฒน์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ 3. นายประเชิญศรีคูบัว ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ 4. นางสาวสุภัตราม่วงแก้ว ตำแหน่งครูผู้ช่วย 5. นางสาวสุภาพเรียนจันทร์ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง 6. นางสาวหนึ่งฤทัยสงมา ตำแหน่งครูอัตราจ้าง และ 7. นายเฉลิมวุฒิรุ่งเรือง ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ หลักการในการบริหาร ได้ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้แนวทางของความพอดี ความมีเหตุผล และมีการเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านหนองงูเห่า จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ มีความรู้ด้านเทคโนโลยี มีวิถีชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มุ่งพัฒนาแหล่งเรียนรู้ สร้างครูมืออาชีพ ส่งเสริมผู้เรียนให้ได้ศึกษาต่อและประกอบอาชีพได้เต็มตามศักยภาพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองงูเห่า ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และที่สำคัญ ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติมาโดยตลอด ซึ่งได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. องค์ประกอบด้านนโยบาย ได้กำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษาไว้ในวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของโรงเรียน เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ด้านวิชาการ โรงเรียนได้มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมการบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน 3. ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษาให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักความพอประมาณ และได้ดำเนินการตามแผนพร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงาน และนำผลผลิตมาพัฒนาปรับปรุงให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง 4. ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อสร้างเสริมคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียน ด้านที่ 2 หลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยโรงเรียนได้ดำเนินการตามองค์ประกอบทั้ง 4 ด้านคือ 1. หน่วยการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการนิเทศ ติดตาม ประเมินผล เพื่อพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 2. การบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. สื่อและแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดทำ จัดหา พัฒนาและเผยแพร่แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. การวัดและประเมินผล โรงเรียนได้จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม มีการรายงานผล และนำผลมาปรับปรุงพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้อยู่เสมอ ด้านที่ 3 การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยโรงเรียนบ้านหนองงูเห่าได้ดำเนินการตาม 3 องค์ประกอบดังนี้ 1. การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีแผนงานแนะแนวเพื่อสนับสนุนการดำรงชีวิตที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดกิจกรรมแนะแนวให้ผู้เรียนวางแผนชีวิตของตนเอง มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนพร้อมกับให้คำแนะนำหลักในการใช้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม 2. กิจกรรมนักเรียน โรงเรียนได้ส่งเสริมด้านกิจกรรมนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนรู้จักคุณค่าของการพอเพียง โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี 3. กิจกรรมสังคมและสาธารณประโยชน์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมของโรงเรียน ชุมชน และสังคม ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 4 การพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรของสถานศึกษา นับเป็นปัจจัยหลักที่เป็นผู้ส่งเสริมกระบวนการจัดการศึกษา โรงเรียนจึงตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้จัดโครงการพัฒนาบุคลากรเป็นประจำทุกปีตามแผนปฏิบัติราชการ ซึ่งได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ ในการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจ โดยจัดให้มีการประชุม อบรม สัมมนา และศึกษาดูงานในแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนทักษะความรู้และประสบการณ์ ที่จะนำมาต่อยอดประยุกต์ใช้กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ 2. การติดตามและขยายผล โรงเรียนได้นำผลการดำเนินงานตามโครงการพัฒนาบุคลากร มาวิเคราะห์จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา เพื่อปรับปรุง ขยายผลให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านที่ 5 ผลลัพธ์ ความสำเร็จ จากที่ได้ดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้โรงเรียนบ้านหนองงูเห่า ประสบผลสำเร็จในการจัดการศึกษา ซึ่งสะท้อนออกมาเป็นภาพความสำเร็จดังนี้ 1. ด้านสถานศึกษา สถานศึกษามีความร่มรื่น สะอาด ปลอดภัย เป็นระเบียบ และเอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้องเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ในการปฏิบัติตนอย่างเป็นเหตุเป็นผล พอประมาณกับศักยภาพของตน รวมถึงการสร้างภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ให้กับตนเองและสถานศึกษา อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีในการใช้คุณธรรมนำความรู้มาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน 3. ด้านบุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรในสถานศึกษาทุกคนมีความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับความหมายที่ถูกต้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดี 4. ด้านผู้เรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนในแต่ละระดับชั้นสามารถปฏิบัติตนในการดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอ
เกิดใต้ร่มไตรรงค์คงศักดิ์ศรี รู้หน้าที่วินัยไม่เสื่อมสูญ คุณธรรมดำรงไว้ให้สมบูรณ์ กราบเทิดทูนหลักปรัชญาความพอเพียง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โรงเรียนบ้านหนองงูเห่า ขอน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางปฏิบัติในการบริหารจัดการสถานศึกษา ตลอดจนการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของนักเรียน ครู บุคลากร อย่างมั่นคง ยั่งยืนตลอดไป
อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร